Yeah. A O M G Productions.
เย้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟ
ขอต้อนรับสู่ดาราหน้าจอนะฮะ สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ทางช่องหนึ่ง Workpoint ยังไม่ตื่น
Workpoint เกือบแล้วค่ะอีกนิดนึง
อ่านะฮะที่นี่เดียวนะครับที่จะนำเสนอข่าวดาราทั่วประเทศแบบน่ารักน่ารัก
ใช่ค่ะ ใช
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
่ เพราะว่าพี่ก๊อฟเขาเป็นคนพี่ก๊อฟเขาเป็นคน
ไม่จิกไม่กัด
soft soft
ไม่ใช่พี่กลัวโดนฟ้อง
โอ้ย มาโทษเอ้ยหนูจะช่วยยิงมาขนาดนี้
ก็แล้วแต่ข่าวนะบางข่าวก็อั้นไม่ไหวเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ อยากอยากอยู่อยากจะอั้นแต่อั้นไม่ได้ตามนิสัยเนาะเราเป็นคนรักสงบ
เออไม่ได้ไม่ได้ เหรอ
ชอบจริงๆข่าวแรกของเราอะไรคะพี่ก๊อฟขา
เออ จ้า นี่เลยฮะขออนุญาตถือโพยนะนะฮะเออเป็นข่าวดีๆนะฮะนำเสนอกันนะครับแถลงข่าว
ค่ะ
Expo Milano สองพันสิบห้า อิตาลีนะครับเอ่อก็เป็นการโชว์ศักยภาพประเทศไทยบนเวทีโลกโหนี่น่าภูมิใจนะฮะ
ค่ะ
เมื่อเกษตรกระทรวงเกษตรกรและสหกรณ์นะครับประกาศศักดาร่วม Expo Milano สองพันสิบห้า อิตาลีนะฮะที่พร้อมเปลี่ยนมิติใหม่อาคารแสดงประเทศไทยเลือกเอางอบอุ้ยนี่ดีใจมาก
อุ๊ย
งอบของเราอะที่ใส่
ที่ที่ชาวนาใส่
อ่าใช่นะฮะเลือกเอางอบนะครับเป็นสัญลักษณ์ของเกษตรกรไทยนะฮะนำเสนอการเลี้ยงดูโลกนะครับอย่างยั่งยืนนะครับการันตี
อืมค่ะ อืม
Thailand Brand นะครับแล้วก็เข้าสู่ตลาดโลกนะฮะโดยได้รับเกียรติจากท่านยุคนลิ้มแหลมทองนะครับ
ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโดยที่พี่ตาปัญญาในรายกุลของเรานี่แหละนะครับเป็นตัวแทนกิจการร่วมค้า
อืม ค่ะ
Work Life แล้วก็ได้ร่วมพูดคุยถึงความพร้อมของ Thailand Pavilion ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อ่า
อืมที่อิตาลีเลย
ถูกต้องที่นี่มั้ง ฟังพี่ตาดีกว่า
<laughs> ฟังฟังฟังดีกว่าค่ะ
อ่าเชิญครับเชิญครับ
ครั้งนี้นั้นเนี่ยหลักการของเขาต้องการพูดถึงเรื่องอาหาร เราจะเอาอะไรที่จะไปสื่อให้เห็นภาพว่าทางสัญลักษณ์ของของของเกษตรกรรมของประเทศไทยนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ที่เด่นที่สุดไทยกับเรื่องของการผลิตอาหารเรื่องของการเกษตร เป็นสิ่งที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของคนไทย แล้วก็นำเอาเอาพระราชกระแสพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานให้กับพวกเราในการที่จะทำให้คนไทยนั้นเนี่ยใช้แนวเศรษฐกิจพอเพียงใช้แนวทฤษฎีใหม่ ในการที่จะสร้างความมั่นคงอาหารให้กับคนไทยและก็เกษตรกร
ภาคภูมิใจแล้วก็ อยากให้คนไทยกับสื่อมวลชนทุกท่านได้ร่วมกันภาคภูมิใจ เพราะว่าเราเริ่มต้นมาทางด้านนี้แล้ว อิตาลีก็รอเรานะฮะผมเหมือนอย่างที่ท่านทูตได้แม้กระทั่งแบบได้ขอขอโมเดลไปไปไว้ในทูตเลย ในในสถานทูตเลย แล้วก็ได้พูดคำหลายๆคำที่ ชมเชยยกย่องถึงความ ชาญฉลาดของความคิดของสถาปนิก แล้วก็เอาภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษให้เรามา แล้วเอามาบวกกับวัฒนธรรม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเข้ากับธีมของคอนเซปต์ในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไปงานเอ็กซ์โปในครั้งนี้เราจะไปดูว่าอาคารต่างๆ ที่เขาจะเสนอในเรื่องราวของอาหาร ของโลกเกษตรของโลกเนี่ยเขาจะเสนอกันอย่างไรนะครั้งนี้เนี่ยอาคารของเราน่าจะเป็นอาคารหนึ่งที่เราภาคภูมิใจว่าหลายหลายอย่างคุณไม่มีนะฮะอาหารหรือว่าเกษตรกรเกษตรกรรมอะไรต่างๆพืชผัก ปลาสัตว์บกสัตว์น้ำขบวนการต่างหลายหลายอย่างแม้กระทั่งวัสดุสิ่งต่างที่มาเป็นตัวอาคารคุณก็ไม่มีต่างคนต่างอวดกันเขาก็จะมีบางอย่างคุณมีบางอย่างฉันไม่มีก็จะมีความโดดเด่นครั้งนี้ก็จะน่าจะสนุกในการที่จะได้ชมอาคารต่างๆของหลายๆประเทศด้วยครับ
ไม่ message มันหลายเรื่องหนึ่งเราต้องทำให้มั่นใจว่าคนเข้ามาแล้วเนี่ยเขาได้ข้อมูลกลับไปเขาเข้าใจประเทศไทยเขาเข้าใจการเกษตรเราเข้าใจข้าวเราแล้วไม่ต้องมาเถียงกันว่าข้าวใครดีที่สุดถูกไหมครับมาถึงเห็นความงามของข้าวเห็นอะไรก็ตามแล้วก็จบหลังจากนั้นเนี่ยประเทศไทยไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวประเทศไทยคือแหล่งอาหารเพราะฉะนั้นสำหรับผมสถาปัตยกรรมมันเป็นเพียงแค่สิ่งดึงดูดให้คนเข้ามาแต่เนื้อหาจริงๆมันคือมันคือข้อมูลที่เราเอานำไปให้ในนิทรรศการว่าถ้าคุณจะสั่งซื้ออาหารต่อไปนี้เนี่ยคุณคิดให้ดีคุณไม่สั่งไทยได้ยังไงได้ไหมครับ
ชอบมาก
เออน่าภูมิใจนะงานนี้นะ
ชอบชอบประโยคนี้มากเลยค่ะว่าถ้าเกิดคุณจะสั่งอาหารเข้าประเทศเนี่ยต้องคิดให้ดีนะถ้าไม่สั่งไทยได้ยังไงเพราะว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่แบบว่า
เออ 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 ถูก
ผลิต
เรานี่มีของดีเยอะมากแต่บางครั้งคนไทยเองเนี่ยชอบไปเห่อของนอกของต่างประเทศเนี่ยเห่อจังเลยจริงๆแล้วของบางอย่างเนี่ยเขาสั่งจากเมืองไทยนะ
ทั้งทุกอย่างจริง ค่ะ อืม ค่ะ
พี่เคยไปสัมภาษณ์บางที่ไงคือเขาก็บอกเขาก็สั่งจากเมืองไทยแล้วก็มาฝากเมืองไทยทำเสร็จปุ๊บก็ถึงเอากลับไปขายบ้านเขา
พี่ก๊อฟเคยซื้อแก้วดิสนีย์ไหม
เออเออแล้ว made in Thailand ว่ะ
ซื้อมาอย่างภาคภูมิใจห่อมาอย่างดีแบกขึ้นเครื่องมานะ
ใช่
เออไม่โหลดเลยแล้วไง
เออ กลับมาถึงบ้านเอ้า made in Thailand ว่ะ
บ้านเรา
อารมณ์เสีย
ของดีๆบ้านเราทั้งนั้น
เออ
อ่ะถ้าอย่างนี้นั่นเดี๋ยวไปถามพี่ตาปัญญากันต่อเนาะเพราะว่าเมื่อกี้แถลงข่าวของงาน
ได้ได้ได้
Expo Milano แล้วใช่ไหมคะคราวนี้ก็ไปถามต่อด้วยว่ากระแสหลังจากที่เปิดตัวทีวีดิจิตอลช่องหนึ่ง Workpoint ของเราเนี่ย
จ้ะ ที่อิตาลี อืม โอ้โหสุดยอดสิคุณ
ฮอตมากขนลุกขนชัน
ฮอตฮอสมานี่เลยนะ
ฮอตขอเติมฮอต
เออฮอสมากอย่างนี้นะเออ
เติม S ด้วย ใช่ค่ะต้องไปถามว่าคอนเทนต์แต่ละรายการเนี่ยเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับ
ครับผมคือต้องบอกว่าเปิดช่องมาแค่ไม่นานเนี่ยนะคือฮิตไปแล้วหลายรายการเยอะมาก
ได้รับกระแสตอบรับยังไงบ้าง โอ้
อ่า
อุ๊ยรายการเราคนดูเยอะนะคะ
ที่สุด
ใช่ดาราหน้าจอคือดาราเขามานั่งอยู่ดูอยู่หน้าจอเอาไว้คอมเมนต์เราเอง
ที่สุด ไม่ใช่ขอเอาไว้ฟองด้วย
แล้วที่สำคัญต้องถามด้วยว่าจะมี plan ลงละครเรื่องอะไรหรือเปล่าทำละครหรือเปล่า
เออ คือมีคนถามมาเยอะว่า Workpoint เนี่ยช่อง Workpoint จะทำละครไหม เพราะว่าส่วนมากจะเห็นหนักไปทางพวกรายการวาไรตี้เกมโชว์อย่างเงี้ยฮะแล้วก็พวกซิทคอม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ เขามีมีซีรีส์มีซิทคอมแล้ว
ถ้าเป็นละครเนี่ยจะมีไหมเออน่าสนใจนะ
ค่ะ อยากอยากทราบไหมคะ
อ้าวเชิญพี่ตาครับเชิญครับ
อยากทราบเชิญพี่ตาค่ะ
Feedback กลับมาแล้วก็เป็นกำลังใจกลับมานะฮะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เต็ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เราก็คิดว่า ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หลายๆท่านได้เห็นรายการใหม่ๆที่เกิดขึ้น ก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่เป็นตัวตนแบบนี้แหละที่เราจะเสนอในช่องหนึ่ง Workpoint ของเราทางด้านนี้นะฮะคือตอนนี้เราจะจะทำอะไรเราก็จะเตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้ก่อน อะไรเราพร้อมในตรงนี้เราก็จะทำณเวลานี้ อนาคตก็มองเป็นเรื่องของอนาคตนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ละครก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่าเราก็ถนัดสิ่งใดแล้วก็ทำสิ่งใดได้ก่อนณเวลานี้ก็จะทำสิ่ง นี้ไปก่อนก็ก็ฝากกำลังใจนะฮะขอกำลังใจทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีกำลังใจเนี่ยก็ก็คงจะได้ได้ได้มีพลังในการทำแล้วก็เชื่อว่าหลายๆช่องที่ประมูลก็คงจะมี character แตกต่างกันไปก็โชคดีของท่านผู้ชมที่จะได้ดูความหลากหลายนะว่าแต่ละช่องก็มีความตั้งใจอย่างเต็มที่ในแง่ทำงานที่มีความแตกต่างที่เกิดขึ้น
ในด้านของเรตติ้งช่องเป็นไงบ้างครับตอน
ก็ดี ดีเป็นที่พอใจก็ต้องพัฒนาต่อไปนะฮะเห็นว่าอ๋อมีการตอบรับเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าทำไปแล้วก็เงียบเงียบอ่าแต่นี่มันมี feedback กลับมามีคนติดตามโอ้ยจับแกะโอ้โหเมื่อวานนี้ เทศกิจทำไมมันสวยนักวะแล้วก็แม่ค้าที่มีสวยนะฮะแล้วสุดท้ายพวกโอ้โหใครอยู่ตรงไหนไหนตอนนี้เชื่อว่าไม่ใช่จับแกะอย่างเดียวคือแม่ค้าคงจะขายดีมากเลยโดยเฉพาะยังติดตาตรึงใจอยู่แล้วแม่ค้าขายไอ้ไอ้ไอ้ผู้ชายอยู่เนี่ยโอ้ทำไมผิวพรรณดีเหลือเกิน ก็ไมไมทองคำได้รับ feedback ตอนนี้สูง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 ที่สุดอยู่ก็คนลูกทุ่งก็มีโอกาสได้มาร้องเพลงแล้วก็ชีวิตหลายหลายคนก็ขาดโอกาสก็เวทีนี้ก็จะเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้เขาก็แสดงว่า เขาก็ได้มีโอกาสก็จะได้เห็นเพชรเม็ดงามที่เกิดขึ้นก็ให้กำลังใจกับแต่ละคนที่เข้ามาด้วย
อ๋อ
อ่าอย่างที่พี่ตาบอกนะฮะก็ขอกำลังใจคุณผู้ชมด้วยนะฮะชมอยู่แล้วแล้วก็เพื่อนยังไม่ดูไปบอกเพื่อนมาเปิดดูสิช่องนี้มีรายการดีๆเยอะนะฮะอย่างที่พี่ตาบอกไปนะมีสายลับจับแกะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็เอ่อ เอ่อไมค์ทองคำใช่ไหมครับแล้วเรายังมีอีกนะฮะเรามีรายการ
ค่ะ
He She It อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องความคิดเห็นของผู้ชายผู้หญิงที่แตกต่างกัน
อืม
แล้วก็ The Song ก็สนุก
อุ๊ยถกกันมันเลยนะคะเรื่องนั้นอะ
อ่า The Song นี่ก็เป็นเพลงต่างๆเอาศิลปินมาคุยกันว่าเพลงนี้มายังไงอะไรยังไงประสบการณ์ต่างๆเนี่ย
ของพี่ก๊อฟด้วย ร้อยนี้มีทอน
อ่านี่ก็แจกของแพงทุกวัน
อันเนี้ยแบบ นี่เรายังนั่งคุยกันตอนนั่งแต่งหน้าอยู่เลยนะคะว่ามอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเราจะต้องฮั้วประมูลให้ได้
เออ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ไงหกบาทอ่ะ
หกบาท บ้าไปแล้ว
เออมอเตอร์ไซค์อ่ะสามหมื่นกว่าบาทอ่ะขายไปหกบาทอ่ะ
โอ้
รายการดีๆยังมีอีกเยอะฮะสำหรับช่องหนึ่ง Workpoint เมื่อกี้ผมดูผมก็ลุ้นพี่ตาอยู่นะ
ว่าไพ่ ค่ะ
ตอนพูดถึงช่องหนึ่ง Workpoint ผมกลัวพี่ตาจะชูนิ้วขึ้นมา
กลัวว่าจะสะดุ้งเหมือนเราฮึกฮักขึ้นมา
กู กูว่าจะดูดูพวกเราเยอะแล้วซึมซาบไปเผลออย่างงี้เออนะเอาตอนนี้พักสักครู่หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับกับเรื่องราวดาราทั่วประเทศในดาราหน้าจอครับ
ค่ะ ค่ะ เออ Are you ready?
เอา
Let's go ชอบมาก
ผู้ชมความจริงจอยก็อยู่ในไกอาได้เหมือนกันนะ
ไก่อารุ่นรุ่นรุ่นโหลด
เอาไหมพี่ว่าพี่ว่าไกอาน่าจะมีอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวถ้าเป็นรุ่นสอง
เอาล่ะคะ ค่ะ
เป็นรุ่นป้าไกอา ไม่หรอกจอยยังหน้าเด็กอยู่เลยเออสมมุติสมมุติไปกลมกลืน
ใจร้าย ส smooth กับพื้นนะสิคะ
บางบางบางวันแกล้งไปแจมกับเขาสิ
โอ้ เกรงใจกลัวขายดีเทน้ำเทท่า
เชื่อพี่เวลาไปงานที่ไหนก็ตามนะพอไกอาเดินปุ๊บจอยเดินด้วยเขาจะว่าไหว้ค่ะพี่
มาพาน้องๆมาดูงานอย่างนี้
เออเออจะแก่อย่างชัดเจน
ใจร้ายที่สุดพี่ก๊อฟอ่ะเข้า
ไกอาเด็กมากเด็กมาก
เด็กแล้วไงล่ะชอบไหมล่ะนั่นไงว่าแล้วเชียว
ชอบ <laughs> เอามาพูดถึงนะข่าวดาราต่อไปดีกว่า
แหมงานคุกลงมา ค่ะ
น้องคราวงามของผมนะฮะคุณบอยปกรณ์
อุ้ยน่ารัก
อ่าล่าสุดเนี่ยน่ารักขึ้นมาเชียร์ล่าสุดนะฮะมีข่าวมานะครับว่าเอ่อมีคนไปเห็นภาพเขาไปทานชาบูกับหญิงสาวนอกวงการคนหนึ่งเสร็จแล้วบอยก็ออกมาบอกว่าก็คบๆกันอยู่ครับก็ลองลองเรียนรู้กันอยู่แต่ว่าที่สบายใจสุดคือว่าแฟนคลับของบอยเนี่ยคือไม่แอนตี้
ค่ะ อ่า
แล้วก็ยินดีเปิดรับด้วย
รายงานมากกี้ด้วยนะเห็นบอกว่าเอาไปเอาไปรู้จักกันแล้ว
แต่กำ กำลังงงไปรายงานมาที่ทำไม
เขาสนิทกันนี่ถ้าพี่ตามไอจีถ้าพี่ตามไอจีนะคะจะมีของน้องวันหมุยด้วยวันหมุย
ทำไมที่ต้องบอกเพื่อน เออ
วันใหม่ของเราเนี่ยแหละน้องหมุยเขาบอกว่าบอยไปกินข้าวกับแฟน
เออ อืม
พูดลงไอจีเลย
น้องน้องวันมุยบอก
ใช่
ถามว่าน้องวันมุยพิมพ์เป็นก่อนปะ
พิมพ์ไม่เป็นแต่น้องน้องอัดเป็นคุณแม่อัดเป็นคลิปแล้วเด็กไงปิดไม่ได้ไงหลุดออกมาไงแต่ยังไม่บอกชื่อ
เออนี่ไงนี่ไงก็ก็เขาบอกว่าก็ไม่ซีเรียสตอนนี้สบายใจดีแต่ว่ามีหมอหมอดังคนหนึ่ง
ค่ะ ฮะ
ไปพักเออไปทักพี่ก็อ๋อดังพันกรเหรอ
นั่นไง
ป่าป่าไม่ใช่
จะเล่นเล่นเองอันนี้แปลว่าหนูไม่ช่วย
เขาบอกหมอดังก็ไม่บอกชื่ออ่ะ
หรอเขาบอกว่า
เอ อเขาเขาบอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่คู่แท้หรอก
ฮะ
เขาไปงั้นๆแหละบางครั้งก็สงสารสงสัยหมอเหมือนกันนะอะไรถามหรือยัง
เออเขาไปดูไปดู วี ทีอาร์ไหมอยากรู้เหมือนกัน
ถามหรือยังก่อน อ่าไปไปดูไปดูไปดูเชิญครับเชิญครับ
ว่าบอยเขาจะว่ายังไงบ้างค่ะ
I see you looking at me, looking at my sexy body, but
เขาเขาไม่เจอกังวลนะครับ แต่ว่าเขาจะเป็นเชิงแบบว่า อารมณ์แบบว่ายังยังไม่ชินมากกว่าอะไรเงี้ยก็ เอ่อความจริงแล้วเรื่องเรื่องแบบเวลาคนดูดวงให้ก็คงต้องเป็นเรื่องที่แบบฟังหูไว้หูนะครับ ก็คือแบบว่า เออเราก็คงแบบไม่ได้ว่าไม่เชื่อหรือว่าเชื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงนี้เราเราคุยกับใครเราก็เรียกว่าอะไรดีครับเอ่อ ดูแลความสัมพันธ์ของเราให้ดีที่สุดก็พออะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องเอ่อจะเป็นเนื้อคู่จริงหรือเปล่าก็ให้เรื่องให้อนาคตหรือว่าเวลาเป็นตัวตัดสินดีกว่า เขาก็เขาก็บอกน่ารักดีเขาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรมากครับ แบบว่าเขาก็บอกว่าเออเขาก็แซวๆว่าแบบน่ารักดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับคงไม่ถึงกับขั้นเปิดตัวหรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามีคนถามมาผมก็ตอบอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ความจริงก็คืออย่างที่บอกก็ยังยังไม่ได้เป็นแฟนกันยังคุยกันเป็นแบบศึกษากันอยู่ แต่ว่าถึงแม้ว่าวันหนึ่งผมจะมีแฟนหรือว่าคือจะเป็นแฟนกันหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเออผมก็ยังเหมือนเดิมเวลาที่ให้แฟนคลับ หรือว่าเวลาที่ทำงานก็ยังเต็มที่เหมือนเดิมยังยังให้แฟนคลับเหมือนเดิมยังมีเวลาให้เหมือนเดิมครับ
อยากอยากเป็นคนที่คุยกันเหมือนเหมือนคนของบอยบ้างอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เป็นคนที่คุยกันเหมือนเดิม
เป็นคุณที่คุยกันเหมือนเดิม
ใช่คุยกัน
อ๋อคือหมายความว่าอยาก
ทวงเงิน
อยากจะคุยกับพี่เหมือนเดิมไม่ได้พี่มีเมียแล้ว
อูดา คนรักครอบครัว
พี่รักเมียพี่
คนรักครอบครัวจริงๆเลยอ่ะบ้าจริงอ๋อนี่เพราะว่าเมียพี่ดูอยู่ใช่ไหมถึงกล้าพูด สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะดูหน้าสิ
แล้วแต่จังหวะ
หรออย่างที่บอยเขาบอกเนอะเห็นไหมคนหล่อเขาแบบว่า
เออ เออ
เนี่ยเห็นไหมพี่
ทำไม
พี่ก๊อฟหล่ออย่างเดียวไม่พอเขายังแบบใจด้วยเขามีผู้หญิงที่กำลังคุยกันอยู่เขาก็บอกว่าคุยกันอยู่
เอาพี่พี่ก็มีเมียแล้วเนี่ยพี่ก็บอก
พี่บอกว่ามีเมียแล้วเหมือนกัน
นี่บางบางครั้งสงสัยสงสัยนะอย่างบอยเนี่ยคือ
ค่ะ
เขาเพิ่งคบกันอ่ะ
อืม
หมอรีบไปดูอะไรให้เขาวะงงงอ่ะ
แหมหมอดูเขาก็เป็นห่วงหรือเปล่าเป็นห่วงสวัสดิภาพ
เอาแต่ไม่นึกถึงคู่เขาบ้างเหรอแฟนเขาจะรู้สึกยังไงอ่ะ
โอ้จริง
ไม่ไม่ไม่แฟนเป็นคนที่เขาดูใจอยู่อ่ะ
นี่นี่ภรรยาพี่เขาก็ดูเหมือนกันไม่ใช่เหรอเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่าไงดวงเป็นไงบ้างสองคน
เออดูอยู่ ฮะ เขาบอกว่าไอ้ก๊อฟนี่ไว้ใจไม่ได้
<laughs> อันนี้ภรรยาพี่อย่าพูดไม่ใช่หมอดู
<laughs>
มา
เอาไปข่าวหนึ่งข่าวหนึ่ง
เอามาข่าวของจอยบ้างนะคะข่าวของน้องเกรซกาญจน์เกล้าค่ะตอนนี้กำลังแบบช่วงนี้เขาโชว์หวานบ่อยมากนะถ้าเคยใครตาม
ครับ อืม
ไอ จี จะเห็นเลยว่าโชว์หวานกับคุณก้องกรุณแฟนหนุ่มเดี๋ยวจะลงรูปหวานคู่เดี๋ยวจะอะไรเงี้ยแล้วล่าสุดวันเกิด
อื ม วันเกิด
วันเกิดของคุณก้องกรุณ
อ่า
น้องเกรซก็เลยเซอร์ไพรส์ด้วยการใส่ชุด ตื่นเต้นไหมตื่นอ่ะตื่นเต้นไหมหนูเป็นเป็นชุดไม่ใช่ใส่ชุดใส่ชุดกระต่าย
วันเกิด ใส่ชุดวันเกิด ฮะ ก็ไม่รู้อย่าเว้นนานสิใจคอไม่ดี
ใส่ชุดกระต่ายน้อยค่ะเป็นแบบ bunny little bunny
อ๋อ อ๋อเหมือนแบบเซอร์ไพรส์แฟน
เซอร์ไพรส์ใช่แต่ว่าก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าวันเกิดของแฟนเนี่ยเขามีของขวัญอะไรไปให้บ้าง
อยากเห็นชุดบันนี่มากกว่า
หรือว่าให้ bunny
บันนี่ยังไงยังไง มีรูปให้ดูป่ะ
มีรูปไหมมีรูปมันจะอยากดูจังเลยอะชุดชุด
มีป่ะ มีป่ะ
อ๋อชุด bunny อ๋อไม่มี
ไม่มี งั้นจอยไปเปลี่ยนแล้วไหมพี่ดู
จะดีเหรอคะพี่จะเจอชุดเต่ามากกว่าชุดกระต่าย
เหรออ้าว
หนูจะใส่กระดองมา
มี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 สัมภาษณ์ป่ะอ๋อมีมีมีอ่ะ
มีมีสัมภาษณ์ด้วยอยากจะรู้จังเลยค่ะว่าของขวัญวันเกิดที่เขาเซอร์ไพรส์กันน่ะคืออะไรใช่เป็นไงบ้าง
เชิญเชิญ เออครับผมอ่ะเชิญเลยครับ
เป็นแบบว่า private party อะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเชิญแต่แบบว่าเพื่อนๆพี่ๆรุ่นน้องที่สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อใช่ใส่เป็นชุดกระต่ายโพนี่ไงคะในไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นชุดที่ไปซื้อมาจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะเพียงแต่ว่าก็ตั้งใจว่าเอออะไรที่มันขำดีอะไรเงี้ยเจอเค้กก็เซอร์ไพรส์อันนี้ก็แบบธรรมดาไปอะไรอย่างเงี้ยก็บอกชุดกระต่ายอะไรเงี้ยออกมากระโดดกระโดดออกมาอะไรเงี้ยเออ ก็ขำมากก็ชอบมากมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเออบอกไม่บอกไม่ต้องถอดบอกไม่ต้องถอดร้อนอะไรอย่างเงี้ย ของขวัญมีไปซื้อให้ค่ะซื้อให้ตอนที่ไปญี่ปุ่นนั่นแหละค่ะ ก็เป็นของใช้อะไรอย่างงี้ใช่เป็นของที่เขาชอบ ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ความลับอะไรหรอกแต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่พวก accessories ไม่ใช่พวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นของที่เขาชอบ เขาก็ request เองเราเองก็ชอบด้วย
โอ้
นี่นี่เห็นไหมเขาบอกแล้ว
ปล่อยพี่จินตนาการไปไหนตัวไหนเลย
บันนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บันนี่แบบเพลย์บอยนะ
ไม่ใช่เป็นกระต่ายโคนี่ในไลน์ไอเราก็นึกถึงพวกเพย์บอย
มาเป็นชุดใหญ่เลยแล้วที่สำคัญเขาบอกว่าของขวัญวันเกิดเขาก็สรุปแล้วว่าเขาไปซื้อให้การจริงซื้อที่ญี่ปุ่นก็คือขันของใช้
อืม <laughs> เอาไว้อาบน้ำ
ซื้อขันซื้อขันให้เป็นของใช้ที่ฝ่ายฝ่ายหญิงก็ถูกใจฝ่ายชายก็ถูกใจ
เออ เออ เวลาน้ำน้ำไม่ไหลก็ตักในโอ่งกัน
ขันน้ำ <laughs> ไม่ใช่ เขาไม่บอกว่าคืออะไร
เออ
แต่แน่นอนว่าเขาเขาซื้อของขวัญวันเกิดให้กันแล้วกันนะคะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนะจ๊ะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาสนุกกันต่อนะครับตอนนี้พักสักครู่หนึ่งกับดาราหน้าจอครับ
อ่ะ ค่ะ
Looking at me, looking at my sex.
กลับมาแล้วจ้า กลับมาแล้วจ้า
เออ
เย่
อะ
เย่
<laughs> แหมอะไรคะนี่นี่จะเข้าข่าวนี้เลยดีกว่า
ชอบ เอาสิเอาสิ
ข่าวนี้ข่าวสนุกมากๆเลยเพราะว่าไปดูนะคะว่าตอนนี้นะคะเขาจะมีงานเขาเขาเพิ่งมีมางานแถลงข่าวนะคะ
อืม จ้ะ
เปิดพิพิธภัณฑ์ Magic Art Museum Bangkok ใช่ก็ในงานนี้เขามีพี่
แบบที่มีแถวพัทยางั้นป่ะ
ไม่แน่ใจแต่เป็นเกี่ยวกับผี
โอ้โห
โอ้เกี่ยวกับผีดูน่ากลัวไหมคะ
ที่ไหนอะเปิดที่ไหนอะ
มาบุญครอง
อ๋อชั้นบนนี่
ใช่ชั้นเจ็ดมาบุญครองเป็นการละเล่นแบบไทยๆแล้วก็เป็นแบบความเชื่อโบราณแล้วก็ผีไทย
อืม เออ ว้าว
เขาก็เลยมีงานแถลงข่าวขึ้นมานะคะเราก็ได้เชิญแขกรับเชิญก็คือพี่เท่งกับพี่โหน่ง
อืม
ใช่ไปในในงานนี้นะคะแล้วก็พี่เท่งกับพี่โหน่งเขาก็ปล่อยมุกกันกระจายอะค่ะมุกผีของเขาอะ
จัดเต็มจัดเต็ม
แต่ไม่รู้ว่ากระจายแบบมันแค่ไหนนะ
เหรอฟังสัมภาษณ์ไหมล่ะ
ใช่แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือเขามาบอกด้วยนะคะว่าทายาทของเขาเขาจะเอาเข้าวงการ
ถามจริง
จริง
แค่เขาสองคนก็พอละมั้งกับวงการบันเทิงอ่ะ
กลัวไหม
<laughs> ฮะ
เก้าอี้เก้าอี้สั่น
เฮ้ยพี่เท่งพี่โหน่งเอาลูกเข้ามาอีกเหรออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเราแล้วแล้วลูกนี่คือลูกที่บ้านใช่ไหม แล้วลูกที่
นั่นไงอย่าไปสิคะจง บ้านเหมือนกันลูกที่บ้านลูกที่บ้าน
เออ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 
ลูกคนเดิมนั่นแหละไหนเราไปฟังกันนะ
คือเออเออ
ว่าพี่เขาเป็นยังไงบ้าง
เขาเขาชอบดูรายการนี้เหมือนกันไง
จริงเหรอดู
โดยเฉพาะเมียพี่เท่งพี่โหน่ง
พี่ก๊อฟคนเดียวค่ะหนูไม่เกี่ยว
เอาฟังสัมภาษณ์ดีกว่า
ความจริงแล้วภาพอย่างนี้มันก็มีแถวที่อื่นก็แต่ก็ไม่เคยไปเลยนะเพิ่งจะมาเอาพัทยาไหม
พัทยาพัทยาพัทยา เคยไปมาแล้วพัทยาก็ นี่ถือว่าเป็นแบบไทยๆอ่าแล้วคนไทยวาดด้วยนะฮะแล้วทำได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลย
ใช่ป่ะ
มันต้องอารมณ์
เคยเคยบอกลูกต้องต้องเราต้องทำตัวเหมือนเราเราอยู่ในเหตุการณ์ในภาพนั้นด้วยเป็นเป็นภาพเดียวกับภาพนั้น
อ่า จระเข้กำลังจะกินหัว
เราเราก็ต้อง
อ่า
เอาเท้าเท้ายันไว้อะไรอย่างนี้
เมียกำลังจะตี อ้าวเขาทำทำท่าด้วย
ไม่ไม่ไม่ได้เขียน
ในนี้ไม่ได้
แต่ละภาพมัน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 อารมณ์มันไม่ซ้ำกัน
เหมือนมีชีวิตนะ
ใช่ใช่
เออเขาวาดแบบมีชีวิตด้วย
จะพาภรรยามาไหมพาไหมคนไหนฮะพามา
<laughs> มีคนเดียวคุณเท่ง
อ๋อคนเดียวคนเดียวพามาพามาผมมีโครงการจะพาครอบครัวมาด้วยอ่าเพราะนี่
แล้วคุณเท่งลูกยังเล็กอยู่ไง
ลูกชายคนหนูก็เดินแบบลูกชายผมเดินเลี้ยงควายอยู่บ้านนอกนะฮะยังยังไม่กลับยังไม่กลับกรุงเทพเลยเดิน
อะไรเงี้ย
ส่งกลับไปโน่นหรือยังไง
อะไรนะฮะ
ส่งกลับไป
อ๋ออ๋ออยู่เมืองไทยแล้วครับ คดีหมดอายุความก็กลับเมืองไทยแล้วฮะ
<laughs> เหมือนกันเหรอติด
กลับมาได้ประมาณเกือบปีแล้วครับ
ไม่ได้ดันครับไม่ได้ดันแล้วแต่เขาจริงๆไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วตอนแรกพี่หม่ำก็ว่าจะเอาไปเล่นหนังเล่นอะไรเงี้ย
ลูกสามคนเหรอถ้าจะมีมาแนวพ่อมันก็จะมีคนเล็กนะน้องอะไรนะ
เออบิลิฟ อ่าความเชื่อ
บิลีฟ เด็กยุคนี้และสังคมยุคนี้ส่วนมากตั้งชื่อกันอย่างนี้ฮะ
อืม
น้องฟิวน้องเฟิร์น
เออ
น้องบิลีฟ คือตั้งแล้วไม่คิดถึงอนาคตลูกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อีกหกสิบปีอีกหกสิบปีนะฮะน้องบิลลีฟจะต้องผู้หญิงผู้ชายนะ
เขาเขายังไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชาย
สมมติเป็นเป็นเป็นผู้หญิงอะ
อ่ะผู้หญิง
น้องบิลลีฟเป็นผู้หญิงหกสิบปีเนี่ยน้องบิลลีฟเป็นย่าคนเลยนะ
อืม
แล้ววันนั้นหลานๆจะไปกราบคุณย่าไปพวกเราไปกราบคุณย่าบิลลีฟ
ไปไหน
ไปไปหาไปหาเขาหาเขาปลูกเอฟฟูอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มันไม่ได้ไง
ปู่เพื่อนลุงผันย่าไม่มีแล้วยุคนี้เป็นไปตามยุคกัน น้องเขื่อน
ไอ้จวน
เออแต่ไทยดีนะ
เออ อ๋อคาริวาตอนนี้จังหวัดที่สามสิบสี่แล้วครับ
ใกล้จบใกล้จบ
ใกล้แล้วฮะใกล้แล้ว
เมืองนอกคงไม่ไปนะเพราะเพราะ
เพราะว่าตอนนี้งานเพราะว่าตอนนี้เรามีช่องหนึ่ง Workpoint ใช่ไหมฮะเราก็ต้องผลิต <laughs> อ่าช่องหนึ่งใช่ไหมฮะ Workpoint ฮะ
ยิ้มยิ้มกิ่มนะอยู่บ้าน
<laughs> ช่องหนึ่งช่องหนึ่ง
นอนนอนนอนยิ้มนะช่วง
<laughs> เพื่อเอาใจ <laughs> ช่องหนึ่งฮะตอนนี้เราก็ต้องต้องต้องทำรายการมีรายการกันเยอะขึ้น
แล้วไอ้การโชว์เมืองนอกตั้งแต่ผมผมเป็นตลกมาผมผมไม่เคยโชว์เมืองนอกนะเพราะผมเป็นคนที่ไม่ชอบนั่งเครื่อง
เขาหนาวเขาขี้หนาว
ขี้หนาวแล้ว
พาผมไปหลงอังกฤษทีแล้ว
แล้วมันมันมันมีหลายหลายครั้งที่พยายามตอกตอกย้ำใจว่าอย่าอย่าไปอย่าไปนะโดยเฉพาะยิ่งใหญ่มากข่าวของการบินมาเลเซียเนี่ยนี่ทำให้ผมเฮ้ย นั่นนะผมหลอนนั่นดิกูจะไปอย่างนั้นไงกลัวกลัวมากไม่ไปดีกว่า
ไม่จริงๆไม่ไม่อาจจะไม่มีอะไรหรอกใช่ไหม
มีมีไงมี
แต่พี่เท่งเขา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 เป็นคนที่กลัวความหนาว
กลัว
จริงๆนะเขาเขากลัวความหนาวมาก
มาก ติดต่อเยอะมากติดต่อเยอะมากแต่ไม่ไป
ตอนแรกเนี่ยปีปี
โชว์ได้โชว์ได้แถวข้างบ้านนะแถวพี่น้องชาวลาวแถวเขมรแล้วไปไปโชว์
เอ อ ไปไว้อุดิต
โอ้ดินดิอย่างเงี้ย
ก็
อืม
เรียกว่าเจอทีนึงก็คุ้มเลยถามหลายเรื่องมากนะฮะ
ใช่ได้ทุกอย่าง ได้ทุกข่าวอะค่ะ
ตอนนี้สรุปให้ฟังก็น่าจะเป็นอันเดียวคือว่าพี่เท่งครับ นน้องเขื่อนเนี่ยเก็บไว้ตั้งให้หลานเถอะนะอย่าไปตั้งให้ลูกคนอื่นเขา
อย่าให้รู้นะว่าลูกพี่เท่งชื่อว่าพอลีน
อะไรอ่ะน้องเขื่อนใครจะเอาวะ
พี่ก๊อฟเอาไหม
ไม่เอาตายมีลูกชื่อเขื่อนเอาเวลาหมดแล้วยังไม่ได้เมาส์เลย
อ่ะ ค่ะ ใช่เอาวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะเครื่องประดับค่ะมิสพริตตี้แล้วก็อู้หล่าล่าค่ะ
เออ ครับผม จาเสื้อผ้านะครับจากฟิลแล้วก็ลาเวเนต้านั่นเองนะครับเวลาหมดแล้วจริงๆต้องไปแล้วนะฮะพบกันนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งทุกเรื่องราวของดาราทั่วประเทศที่นี่ที่เดียวนะฮะนี่คือดาราหน้าจอทางช่องหนึ่ง Workpoint โอเคช่องหนึ่งโอเคตื่นแล้วไปแล้วฮะสวัสดีครับ
ค่ะ แปดโมงถึงแปดโมงครึ่ง Workpoint Workpoint <laughs> สวัสดีค่ะ
ช่องหนึ่ง
Workpoint
Looking at my sexy body.